อยู่คันหน้าแล้วยางแตก ยางแตกฮะ
ครับเหตุการณ์แบบนี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆแล้วมันสามารถเกิดขึ้นในเวลาไหนกับใครก็ได้ โดยเฉพาะถ้ารถของเราไม่ได้รับการตรวจเช็คสภาพยางอย่างสม่ำเสมอ หลายคนใช้ยางมานาน พอถึงช่วงเดินทางไกล อย่างวันหยุดยาวหรือเทศกาลปีใหม่ ก็ใช้งานหนัก พอเจอถนนเปียกฝนตก หรือโหลดหนักๆยางที่เสื่อมหรือไม่สมดุลอาจเป็นเหตุให้เกิดอันตรายได้ครับ ทางที่ดีแนะนำให้แวะตรวจเช็คสภาพยางทุกครั้งก่อนเดินทางไกล ลูกค้าสามารถเข้ามาที่ SaveTyre สาขาใกล้บ้านเพื่อเช็คดอกยาง เช็คลม ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ใช้เวลาไม่นาน แต่ช่วยให้เดินทางปลอดภัยขึ้นเยอะเลยครับ เพราะการตรวจเช็คยางเราไม่ได้แค่ดูลมยางเท่านั้น แต่เราจะดูทั้งอายุการใช้งานของยาง โครงสร้างสภาพยาง ความลึกของดอกยาง รอยแตกบวมต่างๆ รอบๆยาง รวมถึงสังเกตหาลักษณะการสึกหรอที่ผิดปกติของยางให้ด้วย เพื่อให้คำแนะนำในการใช้งาน รวมถึงดูแลยางรถยนต์ของลูกค้า ให้พร้อมขับพร้อมเดินทางได้อย่างปลอดภัยมากที่สุดที่ SaveTyre เรายินดีตรวจสภาพให้ฟรี แค่แวะเข้ามาช่างก็ยินดีตรวจเช็คให้ครบทุกจุดเลยครับ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจ ก่อนออกเดินทางในช่วงปีใหม่นี้ครับ SaveTyre ยางถูกใจราคาถูกจริง บริการจริงใจครับ